ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับ Mommy Tee News นะคะเช่นเคยเลยเจอกันนะคะก็จะมีข่าวดีๆใหม่ๆสดๆร้อนๆมาฝากพี่น้องชาวไทยเหมือนชาวไทยเหมือนเดิมนะคะวันนี้นะคะข้อข่าวนะคะคนละครึ่งเฟสสองกันบ้างดีกว่าหลายๆคนที่เหี่ยวเฉากันไปหลังจากไม่สามารถที่จะสมัครทันนะคะมีข่าวดีมากระซิบบอกนะคะ ทราบไหมคะว่ามีคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์เกือบ ห้าแสน รายนะคะที่สมัครรอบที่สองดังนั้นข่าวดีก็คือ ห้าแสน รายนั้นก็จะเป็นสิทธิ์ที่เหลือนะคะที่เดี๋ยวรัฐเขาก็จะให้ลงทะเบียนเพิ่มนั่นเองค่ะ โดยหลังจากที่โครงการคนละครึ่งเฟสสองนะคะได้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะคะตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะโดยเริ่มใช้เงินได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ นะคะวันนั้นเป็นวันที่แบบว่าโอ้โหคนลงทะเบียนเร็วมากค่ะเขาเปิด หกโมงนะคะ ลงทะเบียนเสร็จนี่ไม่ถึง เก้าโมงเช้าลงครบ ห้า ล้านนะคะ ซึ่งก็ถือว่ารวดเร็วมากนะคะโดยนางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะเปิดเผยถึงความคืบหน้าคนละครึ่งเฟสสองว่าหลังตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสองจำนวน ห้า ล้านคนเสร็จสิ้นแล้วพบว่ามีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ สี่จุดห้า ล้านคนและอีกประมาณ สี่จุดเก้า แสนคนไม่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลนะคะโดยได้มีการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการตรวจสอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบส่วนใหญ่พบว่ามีสาเหตุดังต่อไปนี้นะคะ พิมพ์ชื่อนามสกุลไม่ตรงกับฐานข้อมูลของภาครัฐนะคะหรือไม่ก็หมายเลขบัตรประชาชนไม่ตรงกับฐานข้อมูลของภาครัฐหรือวันเดือนปีเกิดไม่ตรงกับข้อมูลของภาครัฐนะคะอย่างไรก็ตามนะคะยืนยันว่าผู้ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยจะยังไม่เสียสิทธิ์นะคะและมีโอกาสลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งใหม่หากมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมนะคะ ส่วนอีก สี่จุดห้า ล้านคนนะคะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์แล้วจะต้องดาวน์โหลดพร้อมติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการนะคะเพื่อเริ่มต้นใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ นะคะส่วนผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งระยะแรกเนี่ยยังสามารถกดยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอป เป๋าตังได้อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการค่ะ โดยสิทธิ์ที่เหลือจากโครงการคนละครึ่งในเฟสแรกนะคะมีจำนวน สี่จุดสาม มีจำนวน สี่จุดสาม แสนคน และโครงการคนละครึ่งระยะที่สอง คือ สี่จุดเก้า แสนคนนะคะ ซึ่งกระทรวงการคลังจะพิจารณาอีกครั้งค่ะ หลังจากได้ข้อมูลผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่สอง ที่ใช้สิทธิ์ไม่ทันภายใน สิบสี่ วันทำการ จะดำเนินการอย่างไรนะคะ แต่ขณะนี้ยังระบุไม่ได้ว่าจะเปิดเมื่อใดหรือมีจำนวนเท่าไหร่จะต้องรอพิจารณารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยความคืบหน้าล่าสุดของโครงการคนละครึ่งนะคะ ณ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสาม มีผู้ใช้สิทธิ์ไปแล้ว เก้าจุดห้า ล้านคน มียอดค่าใช้จ่ายสะสมเกือบ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทเลยนะคะ โอ้โห เยอะมากๆนะคะ โดยเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายสูงกว่าภาครัฐค่ะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแล้วนะคะ สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ดังนี้เลยนะคะ โดยหนึ่งละเราต้องไปโหลดแอป เป๋าตังมาก่อนนะคะ จาก Google Play นะคะหรือ Play Store นะคะ โหลดเข้ามาในโทรศัพท์แล้วติดตั้งนะคะ เราก็ระบุมือถือลงไปนะคะ ยืนยันเลข โอ ที พี หก หลักที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส นะคะ กดเลือกยอมรับเงื่อนไขต่างๆ นานานะคะ แล้วระบบพินเนี่ยก็จะส่งมาให้เราเป็นเลขหกหลักนะคะ เราก็ทำการยืนยันบัญชีนะคะ ทั้งนี้ในกรณีที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปได้นะคะ ก็สามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทารุ่นใหม่ของธนาคารกรุงไทย โดยไม่ต้องไปที่ธนาคารก็ได้นะคะ โดยวิธีการถ้าเวลาเราไปทำที่บัตร เอ ที เอ็ม ที่กรุงไทยที่ตู้นะคะ ก็ให้เลือกเมนูยืนยันตัวตนนะคะ โดยไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม นะ แล้วก็ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิเศษตัวตน แล้วก็เสียบบัตรประชาชนนะคะ รอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันของท่าน เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จก็นำบัตรประชาชนออกและดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชัน แล้วดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยค่ะ นี่ก็โหข่าวสดๆร้อนๆสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าผิดหวังกับเฟส ผิดหวังกับคนละครึ่งเฟสที่สองนะคะ รอนะคะโหเหลือตั้งเกือบ ห้าแสนสิทธิ์นะคะ ไม่ใช่น้อยเลยนะ เดี๋ยวรอฟังข่าวจากรัฐบาลค่ะ แล้วเราก็ค่อยรอมาสมัครกันอีกรอบนะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ